สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธราอ่าวันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยผมทำคลิปตอนเกือบสองโมงนะครับเนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนปี หกหก วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าปัญหาแมลงกินใบ เพราะของผมตอนนี้เนี่ยเจอหนักมากเลยสำหรับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะกังวลนะครับแต่ต้องบอกกับเพื่อนๆหลายคนที่ไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำฝรั่งกิมจูมานี่ก็แปดปีแล้วแล้วที่สำคัญผมไม่มีการใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่ง อ่ะมาดูครับว่า แมลงกินใบเนี่ยผมจะจัดการมันยังไงเพราะว่าตรงเนี้ยจัดการยากมากยิ่งทำใหม่ๆนี่ยิ่งเครียดเลยครับอ่ะมาดูครับขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่าในส่วนตรงนี้ผมก็เริ่มเก็บฝรั่งไปแล้วแต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ นี่ฮะเป็นยังไง ส่วนของผมนะถ้ากิ่งไหนไม่มีดอกผมเด็ดเลยผมไม่สนใจว่า จะเป็นช่วงไหนฤดูไหนยังไง นี่ฮะ กินใบมีไหมมีครับกินเพียบเลยกินเยอะแยะเลยอันนี้ไม่มีดอกเอาออก นี่ฮะมีดอกก็กิน กินแบบนี้เลย ผมไม่เคยใช้น้ำหมักทางใบไม่เคยใช้น้ำหมักไล่แมลง ผมจะใช้วิธีการตัดหญ้าทำต้นให้โล่งโปร่ง มันจะไม่มันจะมีผลไปถึงอย่างช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้ารก โรคแมลงความชื้นเชื้อรามาเต็มเลยแต่อย่างตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแมลงกินใบ นี่ฮะ กินเยอะครับกินเต็มเนี่ยเต็มสวนผมนี่แหละ แต่ผมไม่ได้จัดการเขาครับผมจะคิดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมทำอย่างนี้มาหลายปีแล้วเขากินใบก็กินไปเถอะอย่างน้อยถ้าเขากินใบ ดอกเขาก็ไม่ได้สนใจเขาไม่ได้ใส่ใจดอกนะครับดอกก็อยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับสังเกตนะครับ เขาจะกินแค่ใบ แต่ถามว่ามันมีผลต่อการสังเคราะห์แสงไหม ฝรั่งน่ะออกใบง่ายมากแทบจะไม่มีผลครับผมไม่เคยสนใจผมปล่อยให้แมลงกินใบกินไปเลยกินไปเถอะ อิ่มมันก็ไปเองแต่ว่าสิ่งที่ทิ้งเหลืออยู่เราก็กังวลนะครับคือความกังวลของเจ้าของนั่นเองว่า เออ ใบมันเหลือน้อยเป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกครับผมก็ไม่เคยสนใจอะไรตรงนี้ผมจะ ปล่อยให้เขากินไปเลยเพราะว่า ใบที่เหลืออยู่เพียงพอต่อการสังเคราะห์แสงอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ผมเอาออกเพราะว่าไม่มีดอก ไม่มีดอกเอาออกไม่ต้องลังเลถ้ามีดอกก็เก็บไว้แบบนี้แบบนี้ อย่างนี้ฮะ ผมจะตัดแต่งอยู่ตลอดจะได้มี ฝรั่งห่อตลอดมีลูกตลอดห่อตลอดเก็บขายตลอดจะง่ายกว่าตรงนี้อ่ะ ดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆถ้าเจอแมลงกินใบถ้าเขาไม่กินลูกอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจผมปล่อย ในส่วนของผมนะผมปล่อยจริงๆอ่ะดูนี่ แหว่งหมดเลยแต่ดอกก็ยังอยู่มันก็ไม่กระทบกับดอก นะฮะมันไม่ได้ทำให้ดอกเราร่วงง่ายด้วย มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย แต่กิ่งไหนที่มันไม่มีดอกเด็ดออกทันทีไม่ต้องลังเล ผมจะใช้วิธีนี้อยู่เสมอ อ่ะ ไม่ยากครับเพื่อนๆถ้าเจอปัญหาเนี่ย ถ้าเขากินเฉพาะใบผมปล่อยนะครับในส่วนของผมเพราะผมไม่ได้ใช้สารเคมีแล้วเขาก็ไม่ได้มาทำลายเกี่ยวกับลูกฝรั่งของผม ผมปล่อยเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นี่คือแนวทางของผมผมทำง่ายอย่างนี้จริงๆอ่ะส่วนเพื่อนๆคนใดกำลังกังวลอยู่หรืออะไรอยู่ก็ดูเป็นแนวทางครับผมไม่เครียดเนี่ยกินเยอะแยะครับกิ่งนู้นเลยเนี่ยขึ้นดูครับ ใบไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยโดนกินหมดเหมือนกันครับเนี่ยดูดูเอาดูเป็นมุมกว้างมุมกว้างเอา เจอทุกต้นครับฝั่งนี้ก็โดน เพราะสวนเดียวกันยังไงก็โดน ผมก็ปล่อยดอกก็ยังอยู่ ก็ไม่มีผลครับ นี่ มีดอกดอกก็อยู่แค่นี้ครับอ่ะดูเป็นแนวทางแล้วก็ปรับใช้ครับไม่ต้องคิดมากครับถ้าเจอปัญหานี้เพราะผมผมใช้วิธีนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ